ครับผมคุณผู้ชมรายการของเราวันนี้นะครับผมยอมพลีชีพเพื่อความสะใจของใครหลายๆคน แต่ไม่เป็นไรครับผมพัดภาสกรทนได้เพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมทุกคน วนกันเข้ามาเยอะๆครับ
โอ้โห แหมคุณผู้ชมคะจนถึงขนาดนี้แล้วคุณคนนี้ยังไม่รู้จักสลดเลยแม้แต่นิดเดียวเอ๊ะไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่หัวใจทำด้วยอะไรนะคะหรือว่าเขาจะไม่มีหัวใจกันแน่คะ
รายการของเรามีคนที่ไม่มีหัวใจแน่ๆครับแต่ไม่ใช่ผม
เอ่อดิฉันว่านะคะตอนนี้เรามาฟังเสียงจากคุณมินนี่ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
คุณมินนี่คะ
ค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของเกมลุ้นรักแล้วเนี่ยคุณมินนี่มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณพัดบ้างคะ
พัดคะ คุณไม่ต้องมาเลือกมินนี่หรอกนะคะ เพราะว่ามินนี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งของที่วางขายตามตู้โชว์ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่จะให้ใครต่อใครมาเลือกพร้อมโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะ มินนี่เป็นคนนะคะ มินนี่มีหัวใจนะคะพัด แล้วมินนี่ก็เป็นผู้หญิง ที่มอบทุกอย่างในชีวิตของมินนี่ให้คุณน่ะแต่มินนี่ยอมแพ้แล้วล่ะค่ะ มินนี่ไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วค่ะพัด มินนี่จะไม่ขออะไรจากพัดอีก รู้ไหมคะพัด ที่ผ่านมามินนี่ไม่เคยอยากได้อะไรจากพัดเลยนะคะ นอกจากความจริงใจอะ พัดบอกมินนี่มาตรงๆเลยดีกว่าค่ะว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน
ขอบคุณครับมินนี่
ผู้หญิง จะต้องการอะไรจากคนที่เขารักมากไปกว่าความจริงใจล่ะคะ คุณเจนนี่คะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับแพทของคุณบ้างคะ
เจนนี่ไม่ให้ผู้ชายเลือกหรอกค่ะ เจนนี่ต้องเป็นคนเลือกเอง เจนนี่สวยเลือกได้ ผู้ชายหล่อๆอย่างแพทมีที่โมเดลลิ่งเยอะแยะ
โอ้โหเยอะแยะนี่คือมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เยอะแยะไปหมดอัลเลาะห์เลยค่ะ
ผมเชื่อว่าที่โมลิ่งของคุณเจนนี่จะมีคนที่หน้าตาดีกว่าผมอีกมากมายครับแต่ผมไม่คิดว่าจะมีคนที่นิสัยดีและน่ารักน่ารักอย่างผมนะครับ
โอ้ แหม คนที่นิสัยดีน่ารักน่ารัก ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณกัญญาคะ
รู้สึกเห็นด้วยนะสิคะคุณวันดา พี่พัฒน์น่ะ เป็นคนดีแล้วก็ น่ารักมากจริงๆค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิ
พี่พัฒน์คะ เลือกกัญญาเถอะค่ะ กัญญาวีหนึ่งสวยเด็กใสซื่อ สูงยาวขาวตึง ของจริง รับรองว่าถ้าพี่พัฒน์เลือกกัญญาเนี่ยพี่พัฒน์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ตายตาย เนี่ยเหรอคะนางเอก มินนี่คิดแล้วก็สงสารเยาวชนของไทยจริงๆเลยนะคะ ที่มีตัวอย่างเป็นผู้หญิงหน้าไม่อายแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณป้ามินนี่ล่ะคะ ตายตายเป็นคนไทยแต่ชื่อน่ะเป็นหนูตัวเมีย <laughs> น่ารักตายแหละ เป็นถึงผู้บริหารบริษัทแต่อยากมาทำแอปเด็กอยากมีแฟนเป็นดาราแทบตาย นี่กะจะควงไปอวดเพื่อนๆอาซิมอาซอที่เชงเม้งละสิ
อ๋อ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 ใจเย็นๆกันก่อนนะคะทั้งคุณกัญญาทั้งคุณมินนี่ค่ะ เราไม่ควรจะให้คุณค่าผู้ชายคนหนึ่งด้วยการลดคุณค่าของผู้หญิงดีๆถึงสองคนเลยนะคะ
ผู้หญิงไทย ทะเลาะกันเพราะผู้ชายนี่นะ ซิลลี่สุด
อ๋อเอาละค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะดิฉันขอปิดโหวตนับแต่บัดนี้ค่ะ ปิดโหวต คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะระหว่างที่เรากำลังรอผลโหวตเนี่ย คุณพัฒน์ภาสกรจะมาเปิดเผยความในใจของเขาค่ะลองมาฟังคารมของคาสโนวากันดีกว่านะคะ ว่ายังไงล่ะคะคุณพัฒน์ คุณจะเลือกใครคะ
เอ่อ คือครับ ก่อนอื่นผมผมผมขอพูดอะไรกับแขกรับเชิญของเราก่อนละกัน มินนี่ ผมซาบซึ้งใจในทุกสิ่งที่คุณเสียสละเพื่อผมมานานมาก คุณเก่งคุณสวยคุณน่ารักและคุณก็ดีกับผมเสมอมา ผมจะไม่มีวันลืมคุณไปตลอดชีวิตครับ เจนี่ you are special you're gorgeous and you are my best friend คุณเป็นเพื่อนแท้ของผมและผมรักคุณเสมอ กัญญา พี่ปรารถนาดีกับกัญญาเสมอนะแล้วก็ หวังว่ากัญญาจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างขอให้กัญญาเป็นนางเอกขวัญใจประชาชนไปนานๆโตแล้วนะครับน้องรัก นางเอกละครไทยต้องสวยใสแล้วก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวพระเอกละครไม่รักนะ ทางเลือกของผม คือ
เลือกกัญญา เลือกกัญญา
ผมไม่เลือกใครเลยครับสามคนนี้ ผมจะเลือกคนที่มีความหมายกับพัดมากที่สุดซึ่งก็คือแฟนคลับของพัด ใช่ครับคำตอบของผมคือแฟนคลับครับซึ่งก็คงจะไม่ตรงกับผลโหวตส่วนใหญ่และก็ผมก็ไม่ได้หนึ่งแสนบาท แต่ผมอยากจะบอกว่า ท่ามกลางผู้หญิงมากมายเนี่ยมีทั้งคนที่รักผมและคนที่เกลียดชังผม ผมอยากจะขอบคุณคุณครับคุณที่เคยบอกผมว่า หากว่าดาวดวงไหนตกสักดวงท้องฟ้าก็ไม่เคยไร้ดวงดาว ในใจฉันยังมีแสงส่องพราวจากดวงดาวเพียงหนึ่งดวง เธอคือดาวดวงนั้นแม้คืนวันผันผ่านไปอย่าได้ห่วง หากพลั้งพลาดผจญทุกท้อทั้งปวง ยังมีฉันคอยห่วงอีกหนึ่งคน คุณทิวลิปสีม่วงครับผมเลือกคุณครับ
ไอ้บ้าเอ้ย บ้าไปแล้วไงวะฮะทำไมเลือกอย่างนั้น ไอ้สุยเอ้ย
เฮ้ยจะอินอะไรกันนักกันหนาไอ้แค่การแสดงละครของดาราละครคนหนึ่งอะ
พวกจิตใจหยาบกระด้าง ชาติเนี้ยคงไม่เคยรักใครเลยสิท่าก็เลยไม่รู้ซึ้งถึงสายใยรักของคุณพัดกับแฟนคลับของเขา
เจ้ อย่าเพ้อไปหน่อยเลยนะ ในพัดอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้เลือกเจ้ แล้วเขาก็ไม่ได้เลือกแฟนคลับทั่วๆไปด้วย เขาเลือกยีทิวลิปสีม่วง ซึ่งมันก็เป็นทางเอาตัวรอดของไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่งอะ แล้วยีทิวลิปสีม่วงสีม่วงอะไรเนี่ยมันมีตัวตนเปล่าก็ไม่รู้
เธอยังไม่มียักษ์
อะไร
เขาอาจจะเป็นคนที่เคยให้ดอกทิวลิปสีม่วงกับคุณพัดก็ได้เขาก็เลยได้ชื่อว่าดอกทิวลิปทิวลิป ทิวลิปสีม่วง
ฮะ
ทิวลิปสีม่วงเหรอ หรือว่า
พัด เลือก คุณทิวลิปสีม่วง คุณทิวลิปสีม่วง หมายความว่ายังไงเนี่ย ฉันจะต้องทำยังไงเนาะ คุณทิวลิปสีม่วงคุณทิวลิปสีม่วง